เทคนิคที่ อยู่ในหนังสือเล่มนี้จงเป็นเช่นน้ำนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำจิตใจให้ว่าง ทำตัวให้ว่างเปล่า เทคนิคต่างๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ สามารถนำมาใช้ในการฝึกสมาธิ และฝึกการฟังเสียงภายในนั่นนั่นเอง มาฟังดูกันว่าการทำจิตใจให้ว่างนั้นเป็นอย่างไร ความว่างเปล่าในจิตใจในหนังสือเล่มนี้หมายถึงสภาวะทางจิตใจที่เปิดกว้างและเป็นกลางนั่นเอง เป็นเช่นไรมาฟังกัน ถ้าเป็นน้ำ น้ำโดยโดยเนื้อแท้ของน้ำเนี่ย เขาก็เป็นน้ำที่มีประโยชน์มาก มีค่ามาก แต่น้ำแท้จริงแล้ว น้ำไม่เคยมีสี มีกลิ่น มีรสชาติ มีมีสิ่งใดเจือปน เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้นนะคะ จงเป็นเช่นดั่งน้ำค่ะ เวลาเราทำสมาธิ เรารับรู้ เรารับรู้ทุกสิ่งนะ เราฟังเสียงภายใน เราฟังความคิดภายใน เราฟังความรู้สึกภายในของเรา เมื่อเราฟังความคิดของเราได้ เราแยกแยะความคิดของเราและของคนอื่นออกจากกันได้ เราแยกแยะความคิดและความรู้สึกออกจากกันได้ เราแยกแยะ ความรู้สึกของเราและความรู้สึกออกจากกันได้นะคะ เมื่อนั้นเราจะเข้าใจการทำงานของจิตและใจเป็นอย่างดีนะคะ และหนึ่งในการที่จะเข้าถึงการฟังเสียงภายในตรงนั้น นั่นก็คือการทำจิตของเราให้ว่างนะคะ การที่มีจิตว่างง่ายๆก่อนหน้านี้ที่เราเคยบอกนั่นก็คือการที่เราไม่คิดนะ เราปล่อยให้จิตของเรานั้นอยู่นิ่งนะแต่เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งสามารถนำมาใช้ได้จริง นั่นก็คือการทำจิตใจให้ว่าง การทำตนเองให้ว่างอยู่กับความเป็นกลางนะคะ เวลาเราทำสมาธิเราจะไม่มีการตัดสินอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น เวลาทำสมาธิที่เป็นสมาธิสูง เกิดสติสูง หรือยิ่งมีมหาสติ ยิ่งมีมหาปัญญา คุณจะยิ่งรู้ยิ่งเข้าถึงความจริงสัจธรรมได้มากขึ้น การจะเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นได้ เราจะต้องเป็นคนที่รับรู้อย่างเดียวเลยค่ะ จิตของเราจะอยู่นิ่งๆอย่างเดียว จิตของเราจะต้องว่างเราถึงจะรับรู้ได้อ่าถ้วยเปล่าๆเนี่ยมันไม่สามารถจะรับอะไรอย่างอื่นมาได้ถ้าหากมันเต็มนะคะ เป็นน้ำเหมือนกัน ถ้าเป็นน้ำถ้าเป็นน้ำที่มันเป็นสีที่สีแดงที่มันเหม็นฟุ้งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเติมกลิ่นเติมสีอย่างอื่นเข้าไป มันก็จะไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้สีที่มาเติมนั้นเป็นสีอะไรเลยนะ เราจะไม่สามารถจะรู้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นน้ำโดยเนื้อแท้ของน้ำนะน้ำที่อยู่ นิ่งๆ พร้อมที่จะรับรู้ไหลไปเป็นอะไรก็ได้ ตามที่แบบว่าได้รับการสัมผัส และเราจะรู้ว่าสิ่งที่เข้ามาสัมผัส ที่มาปนอยู่ในน้ำของเราในจิตของเราในใจของเราเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือสิ่งใดนะคะ เราต้องทำจิตใจให้เป็นอย่างนั้น เราต้องเป็นกลาง เราต้องเปิดกว้างนะคะ เราจะต้องไม่ยึดติดสิ่งใดเลยนะคะ เสียงยังแหบยังแห้ง เพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไม่หลอดลมอักเสบนะคะ อาทิตย์ก่อนหน้านั้นไปช่วยไปดูแลไปเฝ้าคุณย่าไม่สบายที่โรงพยาบาล แล้วทีนี้หลังจากนั้นคุณย่าก็เสีย แล้วก็อยู่ช่วยงานศพนอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับแล้วก็เสียงก็หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้เสียงจะแหบและเซ็กซี่นิดนึงนะคะ การที่เราจะเข้าถึงความจริงของทุกสิ่งในช่วงเวลากลางวันที่เราทำงาน หรือเราต้องพบปะผู้คนมากมาย ไม่ใช่การฝึกสมาธินะ แต่เรามีสมาธิในขณะที่เราเคลื่อนไหว ในขณะที่เรา ทำงานพูดคุยโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆกับคนในสังคมนะคะ แล้ว ภายในของเราสงบนิ่งอย่างมีสมาธิ และเรามีสติรู้ตัวตลอดเวลา สิ่งสำคัญอีกอย่างนั่นก็คือที่จะทำให้เรานั้นตระหนักรู้ถึงความจริงและเข้าถึงความจริง รู้จักคนคนนั้นอย่างแท้จริง นั่นก็คือการที่เราไม่ตัดสินนั่นเองนะคะ เราจะไม่ตัดสินคน เราจะไม่คิด เราจะอยู่ตรงเราตรงกลางอ่าเห็นแวบแรกทำไมหน้าเหมือนแฟนเก่า ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ นิสัยไม่ค่อยดีแน่ๆอ่าคุณกำลังคิดและคุณกำลังตัดสินนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไม่ตัดสิน คุณจะต้องอยู่นิ่งๆ เปิดกว้าง เปิดใจนะคะ ทำใจให้ว่าง ทำตัวให้ว่างเปล่า ไม่ตัดสิน ไม่ว่าจะถูกหรือผิดใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ภายในสงบนิ่ง ทำจิตให้ว่าง พูดคุยอย่างปกตินะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคนคนนั้นแท้จริงแล้วเป็นเช่นไร จิตของเรานั้นฝึกอย่างไร เขาก็ชำนาญการในอย่างนั้น ทำไมบางคนถึงได้เก่งในบางเรื่องมากจังเลย ทำไมบางคนถึง ชำนาญการบางอย่างสุดๆไปเลย นั่นเพราะว่าจิตของเรานั้นฝึกอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เมื่อเราทำสมาธิแล้วเราทำให้จิตของเรานั้นว่างอยู่บ่อยๆ นิ่งอยู่บ่อยๆ ใจของเรานั้นสงบนิ่งอยู่บ่อยๆนะคะ ใจเป็นสมาธิบ่อยๆ มีสติบ่อยๆ เราทำสมาธิทุกวันเลยค่ะ ทำโดยการนอนสมาธิก่อนนอนทุกวันเลย หลับไปกับสมาธินะคะ นั่นจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกกันนั่นก็คือจับหลับนะคะ เป็นวิธีการฝึกมหาสติเลยนะ ถ้าใครอยากได้มาคอมเมนต์เดี๋ยวจะส่งวิดีโอให้ดูนะคะ ซึ่งปอก็ทำมาตลอดเป็นระยะเวลา สิบ ปี และได้ผลจริงมนุษย์เราทุกคนทำได้นะคะ คนธรรมดาก็ทำได้ ไม่ใช่นักบวช ไม่ใช่พระแต่อย่างใด แต่ทำได้และได้ผลจริงจริงๆนะคะ และเวลาที่เราฝึกอย่างนั้นอยู่บ่อยๆนะ ตอนเช้ามาเช้ามาถึงทันทีที่รู้สึกตื่นขึ้นมาปอก็จะทำสมาธิ คือในท่านอนเลย ทันทีรู้สึกตื่นไม่ว่าเราจะรับรู้เรื่องราวแย่ๆ หรือใครกำลังคิดอุบาทคิดไม่ดีลามก หรือคิดทำร้ายเรา หรือใดๆก็ตามนะ นินทาหรืออะไรเงี้ย เรารับรู้ได้หมด แต่ว่าเราก็ยังทำสมาธิต่อในท่านอนนะคะ เรารู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วเราก็หลับตาแล้วเราก็ทำสมาธิต่อไปจนสักพักหนึ่งประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีในทุกๆเช้านะคะ หากคุณทำเช่นนี้ในทุกวันทั้งก่อนนอนและตื่นนอน รู้ไหมว่าในช่วงระยะเวลากลางวันที่เพื่อนๆทำงาน หรือต้องพบเจอปัญหามากมายเนี่ย ปรากฏว่าจิตและใจของเราที่เคยถูกฝึก หรือสติของเราที่เคยถูกฝึกเนี่ยมันก็จะเป็นเช่นนั้นในตอนที่เราฝึกอยู่บ่อยๆ จิตของเราก็จะเก่งขึ้น ใจของเราก็จะเก่งขึ้น การตระหนักรู้ การรู้บุคคล การอ่านคน การอ่านใจคน การ ดูคนแวบแรกอะไรต่างๆ หรือการมีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้าระหว่างวันที่ทำงาน เกิดขึ้นได้หมดทั้งทั้งสิ้นเลยค่ะ ขอแค่เรานั้นปฏิบัติอย่างมีวินัยทุกวันนะคะ และเวลาช่วงระหว่างวันเราก็มีการควบคุมสติของเรานะคะ ไม่มีสิ่งใดที่เราเฝ้าดูและจะเป็นประโยชน์ได้มากเท่ากับ การเฝ้าดูตัวเอง การเฝ้าดูจิตใจของตัวเอง เมื่อเราฝึกจิตของเราฝึกใจของเราฝึกสติของเราฝึกสมาธิทุกวัน เราก็จะกลายเป็นคนที่ เป็นคนที่สงบภายในนั่นเอง เมื่อกี้เจ็บคอนิดนึงขอโทษ มีสมาธิได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ยังไงเดี๋ยว จะพยายามรักษาเสียงแล้วก็มาพบกับเปาอีกครั้งในวิดีโอที่เสียงสดใสกว่านี้นะคะ